โอเคสวัสดีค่ะวันนี้ก็แบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คือนี่นะคะเป็นพัสดุขนมไม่ใช่ขนมกระดาษนะส่งแบบ22 บาทรทบเอ้ย EMN นี่ว่าเฮ้ยเราสั่งแบบรทบไม่ใช่หรอ เดี๋ยว แป๊บทำไมลายมือพี่เขาเปลี่ยนไปเยอะเลย นะคะก็42 บาทแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะ โอเคนะก็เอานึกว่าเปิดทางนี้นี่นะคะติด มาให้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเอ้ยพ่อเราเอามาให้ตั้งนานแล้ว พ่อเราเพิ่งบอกว่าอยู่บนรถแล้วก็เพิ่งขึ้นไปเอาบนรถสดๆร้อนๆนะเจ๊นะเจ๊ อุ๊ยอึบ ตัดยังไงอะตัดทางนี้ไปเลยนะ เป็นครั้งแรกที่ เรา น่าจะตัดแบบมือ เอ้ยมาแล้วเห็นยังเห็นยัง ขนม อร่อย นี่นะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ตัดแบบนี้นะก็ไม่เป็นไรเพื่อให้มันไม่ยับ นี่นะคะเบาเบา เบานี่ก็เบา เป็นน้ำนะคะเป็นสเปรย์เรามีแล้ว2 ขวดเป็นโค้กนะคะพี่เขาแถมมาให้ ตัดทางไหนอะ ทางนี้ได้ไหม จะมาลองชิมนะคะเผื่อมันอร่อยก็เลยซื้อมา3 อัน ทั้งหมดน่าจะ100มั้ง น่าจะ100แหละ น่าจะแบบจริงๆ50นะแล้วก็ส่งแบบสั่งแบบ EMS แล้วก็จำไม่ได้แล้วนะว่าสั่งอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้ก็เสื่อมไปแล้วเพราะว่าก็สั่งไปนานแล้วนะ พูดมากเลย พอเปิดทางไหน เพิ่มเหมือนกางเกงเดินได้ อร่อยขมๆเปรี้ยวๆ ทำไมอ่ะ ไปไม่รู้อ่ะทำไมอ่ะ พ่อไปซื้อเลยมั้ง ค่ะ อร่อย ขมขม มันขมอ่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะหวานหวานเปรี้ยวๆมีอะไรที่ เปรี้ยวๆไหม กินถ้ากินอิ่มแล้วทิ้งได้เอ๊ะวางแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมจ๊ะ อร่อยอยู่นิด ก็ขมๆแกะไง แกะกลัวมันจะ ไอ้นี่ไง มันจะไอลายมันจะหลุดอะดิ แกะไงวะ มันต้องมีทางบอกให้เปิดแซ่ โอ้ย โอ้ยอึบเอ้ย โอเคนะแล้วให้พี่เรา แกะให้นะคะ อันนี้คืออมไปก็อร่อยนะ แต่ว่า กินอันนี้มัน กลิ่นมันฉุนฉุนยังไงไม่รู้อะ เปรี้ยว แป๊บแป๊บยังไม่ออกเลย อ่ะ ออกไม่ออก ได้ไหม อุ้ยออก เปรี้ยว เปรี้ยว จะมาลองแอะหือทำไม เปรี้ยวอ่ะ นี่น่าจะถ่ายกล้องหน้าเนาะ จะได้เห็นกันเลยว่า หน้าตาที่เปรี้ยวมันเป็นยังไง อร่อย อร่อยว่ะ เออ อร่อย อร่อย เปรี้ยวแต่ก็อร่อย บอกแล้วว่าเราชอบของเปรี้ยวๆ อันนี้อร่อย อร่อยเท่านี้เลย แต่ไม่รู้ว่าอะไรอร่อยกว่า อร่อยมาก อมกันนะ ก้ม เท่านี้นะคะ ถ้ากินไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่า เราอมไปพูดไปก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย กล้องหน้าใช่ไหมล่ะ ถ้าถ่ายกล้องหน้าจะแบบเห็นหน้าเราแล้วก็จะเห็นตอนเรากินแล้วก็เคี้ยว นะครับ อร่อยมากๆเลย เพื่อนบอกว่าถ้ามีเอามาแบ่งมั่งจะไม่แบ่งครับเพราะว่า มันอร่อย ขี้งกค่ะขี้งก มันแบ่งเพื่อน ไม่เอาให้มันกิน <laughs>